วันนี้เป็นเรื่องความสง่างามของวงเล็บเหลี่ยมนะ จริงๆเมทริกซ์อะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนวงเล็บเหลี่ยมเราเขียนวงเล็บธรรมดาก็เป็นเมทริกซ์ได้เหมือนกันแต่คนไม่นิยมไงผมไม่ค่อยเคยเห็นคนเขียนน้อยมากกับแบบนั้นน่ะนะเป็นข้อนี้เป็นข้อสอบ PAT หนึ่งสักปีหนึ่งด้วย กำหนดให้ A เท่ากับเมทริกซ์2 3 2 0ติดลบ1 0 3 1 0 และ x เท่ากับเมทริกซ์ A B C ถ้า A กำลัง2คูณ adjoint A คูณ x เท่ากับติดลบ660 แล้ว A ลบ B มีค่าเท่ากับเท่าใด จากที่เขาให้ A กำลัง2 adjoint A คูณ x เท่ากับติดลบ660 เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่า A inverse เท่ากับ adjoint A ส่วน det A ดังนั้น adjoint A จึงมีค่าเท่ากับ det A คูณ A inverse หรือ determinant ของ matrix A คูณกับ A inverse สมบัติของ matrix ไม่มีการสลับที่การคูณนะ ดังนั้น A คูณ B กับ B คูณ A ส่วนใหญ่จะไม่เท่ากัน เพราะเมทริกซ์ไม่มีสมบัติสลับที่การคูณ แต่เนื่องจากว่า det A หรือ determinant ของ matrix A เป็นสเกลาร์เป็นจำนวนจริงเป็นค่าคงที่อะเราสามารถดึงออกมาได้ ก็จะได้เป็น det A คูณกับ A ยกกำลังสองคูณ A inverse คูณ x เท่ากับติดลบ660 และสมบัติของการคูณกันของเมทริกซ์มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกับจำนวนจริงก็คือฐานเหมือนกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน อันนี้ฐานเป็นเมทริกซ์ A เหมือนกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ดังนั้น a กำลังสองคูณ a inverse หรือ a กำลังสองคูณ a ยกกำลังลบหนึ่งก็จะเท่ากับ a เฉยๆ ดังนั้น det a คูณ a คูณ x เท่ากับติดลบ660 เราก็คำนวณหา determinant ของเมทริกซ์ A จะทำการต่อหลักก็ได้ หรือจะใช้วิธีกระจาย cofactor ก็ได้นะ ถ้ากระจาย cofactor ก็ต้องหาหลักที่0เยอะๆ ก็คือหลักที่ 3 ก็จะได้ determinant ของเมทริกซ์ A มีค่าเท่ากับ 6 ดังนั้น 6 คูณ A คูณ x เท่ากับติดลบ660 หาร 6 ทั้งสองข้างของสมการจะได้ a คูณ x เท่ากับติดลบ110 พอได้ a คูณ x เท่ากับติดลบ110 แล้วก็เขียนในรูปเมทริกซ์ได้ดังนี้ พอมาถึงขั้นนี้แล้วดูดีๆ โจทย์ให้หาค่าของ a ลบ b ใช่ไหม a เนี่ยเราจะสามารถทำด้วยวิธีแก้ระบบสมการเชิงเส้นก็ได้ แต่ไหนๆเราทำเรื่องเมทริกซ์ก็เอาเมทริกซ์ให้มันสุดเลย ก็ใช้วิธีกฎของคราเมอร์แม่งไปเลยนะ ก็เราจะหาค่าของ a โดยการแทนติดลบ110 ไปในหลักที่ 1 แล้วก็หา det ทั้งหมดก็หารด้วย det a ซึ่ง det a เท่ากับ 6 ดังนั้น a จึงมีค่าเท่ากับ determinant ของติดลบ1 3 2 1ติดลบ1 0 0 1 0 ทั้งหมดหารด้วย 6 แล้วก็ทำการต่ออีก 2 หลัก แล้วก็คูณลงเครื่องหมายเดิมคูณขึ้นกับเครื่องหมายจะได้ 2 a เท่ากับเศษ2ส่วน6เท่ากับเศษ1ส่วน3และจากแถวที่ 2เนี่ยก็ยืนยันได้แล้วว่า b เท่ากับติดลบ1อยู่แล้ว a ลบ b เท่ากับติดลบ3ลบกับติดลบ1ลบเจอลบเป็นบวกเท่ากับเศษ4ส่วน3